อร่อย หวาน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  แต่ถ้าจะให้หวานนะใส่น้ำตาลอีกหน่อย แต่จริงๆหวานเนี่ยมันก็กำลังดีแล้วนะ เราก็ติดหวาน อีกสักนิดนึง นี่ น่ากินน่ากิน ยัมมี่ยัมมี่ยัมมี่ ส่วนอันนี้น้ำกะทินะคะเดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วย เสิร์ฟกันเลย เสิร์ฟกันเลย ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ มาค่ะมาค่ะ <coughs> ลำไยค่ะลำไย อืม ตักให้เพื่อนๆนะนะคะเต็มๆเลยนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ น้ำกะทินะคะน้ำกะทิ น้ำกะทิแตงไทยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอ้ย นี่ นี่นะคะ อันนี้น้ำกะทินะคะ เอาไว้ราดจริงๆเอาไว้ราดนะคะแต่ว่าเรายังไม่ราดนะคะเราตักอย่างนี้ให้เพื่อนๆเลยนะคะ แยกไว้ก่อนเดี๋ยวกินไม่หมดไง อืม นี่ดู น่ากินไหม อันนี้ให้เพื่อนๆนะคะใครจะกินก็มาค่ะมาได้เลยนะคะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆนะคะ น้ำกะทิ ไม่อยากราดไปไงเดี๋ยวมันจะ เสีย กินได้เลยนะคะ มาค่ะ สำหรับถ้วยนี้นะคะ ถ้วยนี้เก๋ๆจะกินกับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ที่ตักไว้นี่สำหรับเพื่อนๆที่มาทีหลังนะคะ นี่นะคะเอาแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็นี่นะคะ กินแบบนี้นะคะชำแอ นี่ราดด้วยกะทินะคะ ชำแอ นี่ดูประมาณนี้นะคะ เห็นไหม Thank you so much นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ นี่นะคะ กิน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  อืม อันนี้ให้เพื่อนๆนะคะ ส่วนอันนี้เราจะกิน <laughs> เอา สงสัยจะต้องเอาอันนี้แหละมั้ง นี่นะคะ คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ นี่ วันก่อนเห็นยายเล็กกินอะไรนะ อะไรก็ไม่รู้ที่คล้ายๆแบบเนี้ย โอ้โห เห็นแล้วแบบว่า ต้องจัด ต้องจัด <laughs> นี่ อืม อืม นัวนัว มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ <laughs> พี่สิบานว่าอะไรเก๋ คุณเอ่อรูปานีสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พ่อพร สวัสดีคุณแดงนะคะ เอ่อ นะ ขอบคุณนะคะ ย่าน้องคุณ มาใหม่ มาใหม่ ย่าน้องคุณ มาค่ะ ย่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อืม เสร็จแล้ว โอ้ย